ข่าวด่วนข่าวนี้หน่อยนะครับเพราะว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยมีการโพสต์เอาไว้ใน
ค่ะ
X นะฮะ
ค่ะ
บอกว่าได้รับรายงานจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อืมแล้วก็
บอกว่าแป้ง นาโหนดนักโทษหนีคดีถูกจับกุมตัวแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงยุติธรรม และกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีการประสานความร่วมมือกับทางการอินโดนีเซีย อันนี้เป็นล่าสุดที่นายกเศรษฐาเพิ่งที่จะโพสต์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
โพสต์มา บ่ายโมงสี่นาทีคุณผู้ชมฮะอันนี้คุณเศรษฐาโพสต์ไว้นะอันนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้าวันนี้อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยฮะติดตามทางไทยรัฐนะครับ
โอ้ ใช่ ตามกันมาตลอดนะนายชวลิตทองด้วง หรือว่าแป้ง นาโหนด และตอนแรกเจ้าหน้าที่บอกว่าจะจับกุมได้ตั้งแต่ช่วงปีใหม่แต่เนี่ยจนล่วงเลยมาวันนี้เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าค่ะ
ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับคนโพสต์เนี่ยเชื่อใจได้เชื่อถือได้นายกโพสต์เองนะฮะ
ใช่ค่ะท่านนายกไง